สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวสูตรเด็ดกันครับ ไข่เจียวสูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่งสูตรครับที่ผมทำทานอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ส่วนผสมไม่เยอะครับ แล้วก็ทานอร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับ ใช้ทั้งหมด 3 ฟองนะครับ ใบโหระพา มะเขือเทศ หอมแดง พริกแดงจินดาครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ก่อนอื่นก็ไข่ไก่ครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ อันนี้ปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานรสชาติประมาณไหน แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นครับ ตามความชอบเลยครับ แล้วก็เพิ่มความฟูนุ่มให้กับไข่เจียวด้วยน้ำเปล่าครับ เล็กน้อย อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เครื่องที่เราเตรียมไว้ครับ พริกแดงจินดาครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็เป็นลูกโดดนะ หอมแดงครับ อันนี้ก็ เพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวานครับ มะเขือเทศครับ เพิ่มสีสันแล้วก็ความอร่อย ตามด้วยใบโหระพาครับ เพิ่มความหอมให้กับไข่เจียวของเรานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยครับ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ พอกระทะน้ำมันร้อนได้ที่ครับ ก็ เจียวไข่ได้เลยครับ เวลาใส่ลงไปก็ จัดเครื่องให้กระจายให้ทั่วนะครับ เวลาทานจะได้ โดนทั่วๆกัน สูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่งสูตรเด็ดครับที่ผมชอบทานบ่อยๆนะครับ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็ทานอร่อยครับ ได้ทานผักด้วย เวลาเจียวไข่เราก็ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมากนะ เพราะว่าไข่จะมีในส่วนของเครื่องเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วทั้งแผ่นนะครับ ไข่เจียวนี่เราก็สามารถประยุกต์ทำได้หลากหลายเลยนะครับ ใส่เครื่องอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อย่างใครชอบทานเป็นพวกเนื้อสัตว์ครับ จะใส่เป็นกุ้งหรือว่าหมูสับเพิ่มอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ ไม่ตายตัวนะครับ ตามความชอบเลย แต่หลักๆผมทานผมจะชอบอย่างนี้เลย แค่ผักก็อร่อยแล้วครับ ได้ทั้งความหอมแล้วก็อร่อย พอด้านแรกเริ่มที่จะเหลืองนะครับ เดี๋ยวให้เหลืองดีอีกหน่อยครับ อันนี้จะกลับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงกลางจะเป็นน้ำเยอะหน่อย ผมจะไม่ได้เจาะออกเยอะนะครับ ให้ไข่เจียวมีความหนาแล้วก็มีความนุ่มอยู่ข้างในครับ โอเค แล้วก็พลิกกลับหน้าได้เลยนะครับ หอมมากครับ แล้วก็ฟูดีมากเลยครับ ถ้าเกิดใครทานกับเด็กๆนะครับจะไม่ใส่พริกก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นพริกหวานก็อร่อยเหมือนกันนะพริกหวานก็หอมไปอีกแบบครับ นี่แล้วแต่ความต้องการได้เลยครับ ตอนนี้พอทั้งพริกทั้งใบโหระพาแล้วก็หอมแดงที่เราใส่ไว้ครับโดนกับน้ำมันร้อนๆนะกลิ่นหอมตลบอบอวนดีมากเลยครับ ชวนหิวข้าวเลยทีเดียว เวลาเช็คนะครับว่าไข่เจียวเราสุกหรือยังคือกดตรงกลางดูครับ ตรงกลางจะต้องออกแน่นๆหน่อยครับถ้าเกิดยังเป็นนุ่มๆอยู่แปลว่ายังเป็นน้ำอยู่ครับ งั้นเราต้องใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนนะเจียวไปเรื่อยๆครับอย่าใจร้อนถ้าเกิดไฟแรงเกินไปแป๊บเดียวข้างนอกก็เหลืองนะครับแต่ว่าข้างในยังเป็นน้ำจะไม่สุกเอาครับ อย่างนี้ยังเป็นน้ำอยู่เจียวนานนิดนึงครับ คอยหมุนไข่ไปรอบๆกระทะด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเตาไฟที่บ้านเรามันจะร้อนบางแถบเนี่ยครับร้อนไม่เท่ากันเดี๋ยวสีไม่เสมอก็จะดูไม่สวยไม่น่าทานครับ นี่ครับอันนี้อีกด้านก็เหลืองดีแล้วขอกลับอีกครั้งนึงครับให้สุกดีก่อน ว้าว เหลืองหอมดีมากครับก็จะกรอบๆข้างนอกนิดๆครับข้างในนุ่มๆเลยทอดด้วยวิธีนี้ครับไฟกลางๆนะทอดไปเรื่อยๆครับ เตรียมจานมาใส่รอได้เลยครับ นี่นะครับ กดดูตรงกลางเนี่ยแน่นๆอย่างเงี้ยแปลว่าสุกแล้วใช้ได้แล้วครับปิดเตาเราก็นำขึ้นมาพัก ใส่จานได้เลยนะครับ หอมมากครับน่าทานมาก นี่เลยครับ ไข่เจียวสูตรเด็ดที่ผมชอบทานเลยครับจะทานเปล่าๆก็อร่อยนะครับหรือว่าจะทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือว่าพริกน้ำปลามะนาวที่ก็เด็ดเข้ากันดีเลยครับลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากแล้วก็ทานไม่มีเบื่อเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ